โอ้ โอ้ยเสียงไม่มีเลย เสียงพี่ด้าไม่มีเลย พี่ด้าไม่สบายหรือเปล่าลูกฮะ อุ๊ย ยังไม่สบายหรือเปล่าเสียงไม่มีเลยลูก แม่ไม่ค่อยได้คุยด้วยทุกคนคุยทีเสียงหายเลยเหรอ ก็แม่ไม่คุยกับพี่ด้าไง พี่ด้ามาแล้วครับ แม่ยุ่งลูกยุ่งกับน้องด้วยเนาะ เนาะ ยุ่งกับก๋วยจั๊บด้วยค่ะทุกคนเอ้ยไม่ค่อยได้คุยกับนางเสียงแพนด้าก็เหมือนจะไม่สบายนะคะทุกคนแต่กินยาดักไว้แล้วนะคะ ดีนะคะทุกคนแม่แยกก๋วยจั๊บออกทันนะคะทุกคนเอ้ยไม่งั้นเด็ก น่าจะติดกันหมดเลยค่ะ พี่ด้าไม่สบายเหรอครับ ไม่เป็นไรหรอก แต่แม่อยู่ด้วยไงถ้าแม่อยู่ด้วยก็หายแล้วเนาะ เนาะ พี่ด้าจะให้แม่อยู่ด้วยเหรอลูกเหรอ เนาะ พูดดังๆนี้เลยลูก น้องไม่สบายก๋วยจั๊บไม่สบายแม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาไงลูกต้องไปดูน้องด้วยเนาะเนาะ พี่ด้าสงสารก๋วยจั๊บไหม สงสารเนาะเนาะ เออพี่ด้าคนเก่งนะลูกเนาะเนาะ เสียงหายค่ะทุกคนแพนด้าก็น่าจะออแอออแออยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวกินยาก่อนเนาะเนาะ พี่ด้ากินยานะ นะครับ